สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับช่องช่างเนส ดี ไอ วาย Channel นะครับผมสืบเนื่องมาจากรถผมนะครับรถคันข้างหลังเนี่ยนะครับผมเป็นรถ Isuzu Dragon Eye นะครับผมผมซื้อมาได้ประมาณ ห้า ปีแล้วนะครับซื้อมือสองมานะครับผมเวลาหน้าหนาวตอนฝนตกอ่ะมันลำบากนะครับเพราะว่า รถก็ค่อนข้างเก่าแล้วครับระบบแอร์อะไรก็ไม่ค่อยจะเย็นเหมือนรถรุ่นใหม่ๆนะครับเนาะ เวลาขับไปข้างในกระจกนะครับมันจะเป็นฝ้านะครับผมเพราะว่า อากาศข้างในมันมันเย็นไม่พออะไรประมาณนั้นนะครับผมมันเกิดการ condense นะครับมันก็เลยเกิดเป็นฝ้านะครับผมวันนี้นะครับผมก็เลยไปซื้อตัวนี้มาเลย เป็นชุดคิ้วนะครับคิ้วกันสาดนะครับผม คิ้วกันสาด มันจะติดตรงนี้นะครับผมนี่แบบนี้นะครับผม ตรงนี้ก็ติดตรงนี้เลยนะครับ อ่าตัวนี้จะช่วยในการ ตามชื่อของเขาก็คือการสาดฝนนั่นแหละครับผม กันไม่ให้ฝนมันสาดลงที่ร่องกระจกนะครับผม แล้วก็ ข้อดีของเขาก็คือเวลาถ้าหน้าหนาวนะครับ ถ้า รถท่านแอร์เสียหรือ แอร์ไม่ค่อยเย็นครับก็ให้แง้มกระจกลงนิดหน่อยนะครับผม แล้ว ถ้ามีตัวนี้นะครับมันก็จะลมมันก็จะเข้ามันก็จะ ฝ้าข้างหน้ากระจกมันก็จะเบาบางลงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็เลยถือเป็นการสอนทุกคนนะครับติดตัวคิ้วกันกันฝนตัวนี้เลยนะครับ สำหรับบางคนที่ยังติดไม่เป็นนะครับผมมาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ไปติดพร้อมกันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้ทุกคนนะครับทำความสะอาดตรงที่เนื้อของ ตัวรถก่อนนะครับผม เนื้อตรงที่ ที่เราจะติดคิ้วกันสาดนะครับผม เผื่อมันมีฝุ่นมีอะไรมันมันจะไม่ติดนะครับเพราะมันเป็นใช้เป็นกาว สาม เอ็ม นะครับผม ก็ทำความสะอาดสักนิดหน่อยนะครับผม นี่นะครับ หลังจากนั้นก็ ให้ ให้ดูตำแหน่งนะครับว่าจะติดตรงไหนให้มันดีให้มันสมดุลให้มันสวยงามนะครับผม นี่นะครับเมื่อได้ตำแหน่งแล้วก็ ให้หมายไว้นะครับ หมายตำแหน่งไว้ดีๆจากนั้นให้แกะสติกเกอร์ออกนะครับผม แกะกาวสองหน้านี่นะครับ ให้แกะเพียงนิดหน่อยเท่านั้นนะครับอย่าเพิ่งลอกกาวออกหมดนะครับให้แกะแค่นิดเดียวก็พอแล้วครับผมเผื่อเวลามันไม่เสมอเราก็จะถอนออกมาแล้วก็ติดใหม่ได้นะครับผม โอเคนะครับจากนั้นก็ หาตำแหน่งเดิมนะครับที่เราหมายไว้เมื่อกี้นะครับผม แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ลอกเลยครับผม ลอกแบบนี้นะครับ ลอกออกนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเกิดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็พยายามนีดนะครับผม นีดให้ เนื้อเนื้อของกาวสองหน้านี่ครับ แนบชิดกับตัวรถนะครับผม สำหรับฝั่งแคปนะครับ ฝั่งแคปก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ทำความสะอาดก่อนนะครับผม นี่นะครับ ดูตำแหน่งที่ต้องการจะติดนะครับ ให้มัน พอดีกับตัวนี้นะครับผม มันจะสวย จากนั้นก็แกะกาวเลยนะครับผม นี่นะครับ แกะแค่นิดหนึ่งก่อนนะครับ อย่าเพิ่งแกะหมด จากนั้นก็ดึงแบบนี้เลยนะครับ นี่ดึงดึงดึงแบบนี้เลยนะครับผม นี่ นี่นะครับ แกะมันออกมานิดนึงนิดหน่อยนะครับผม จากนั้นก็ ทาบไปตำแหน่งที่เราต้องการจะติดนะครับ รถแต่ละคันมันจะมีมุมของมันนะครับผม นี่นะครับ เมื่อได้มุมตามที่เราต้องการก็ดึงเลยนะครับผม นี่นะครับ จากนั้นก็รีดรีดเลยนะครับผม นะครับผม แกะกาวออกนิดหน่อยพอนะครับ แค่นี้นี่ จากนั้นก็เล็งไว้ เล็งให้มันเสมอกับตัวตัวหน้านะครับผม มันจะสวยนะครับ นี่เสร็จแล้วร้อยครับผม สำหรับใครนะครับที่กำลังจะซื้อมาติดนะครับติดไม่เป็นนะครับไม่รู้ว่าจะ แกะสติกเกอร์ตรงไหนออกก่อนเล็งกะระยะอะไรไม่ถูกนะครับก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ เผื่อจะให้ทุกคนนำไปประยุกต์ ติดตั้งได้นะครับผมง่ายๆครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็สั่งจาก Lazada มานะครับผม ประมาณ ห้าหกร้อย กว่าบาทนี่แหละครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ คราวนี้เวลาฝนตกหน้าหนาวผมก็จะไม่เดือดร้อนนะครับเพราะว่า ผมก็จะแง้มกระจกนะครับลงมาสักนิดหน่อย ให้มันพอมีอากาศเข้าไปนะครับผม ฝ้าที่อยู่ข้างในกระจกมันก็จะค่อยๆเบาบางลงนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะให้ผมนะครับมีกำลังใจในการทำคลิปนะครับให้ทุกคนได้ดูครั้งต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ